ไหนใครเคยเล่นหรือทันเจ้าเครื่องนี้หรือเปล่าครับ เครื่อง PS2 นะครับผมหรือเครื่อง PlayStation 2 นั่นเอง และผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะเคยเล่นหรือผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละ นั่นก็คือเกม Dragon Ball Budokai Tenkaichi ที่สมัยนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะได้เล่นกับเพื่อน หรือไม่ก็ไปเล่นที่ร้านเกม หรือไม่ก็ไปเล่นกับบ้านเพื่อนโอ้โหมากดจอยกันดีบอกเลยว่าจอยแทบพังนะครับจากเกม Dragon Ball ในตำนานในยุคนั้นสู่เกม Dragon Ball ภาคใหม่ในยุคนี้ครับผมมาแล้ว และนี่ก็คือ Dragon Ball Sparking Zero นะครับผมเป็นเกม Dragon Ball ภาคใหม่นะครับที่สานต่อจากภาคเก่านะครับ บอกเลยว่าจากประสบการณ์เนี่ยผมที่เป็นแบบผู้เล่นเก่าแบบเกม Dragon Ball ภาคเก่านะคือมาเล่นภาคนี้คือมันมากอะสุดยอดอะเอาไปเลยเนี่ยเอานิ้วโป้ไปเลยเนี่ยไม่ใช่นิ้วกลางแน่นอนนะครับ แต่คือแบบ สนุกจริงอะนะครับ มันเป็นเกมคอมแล้วก็เป็นเกม PS5 แล้วก็เป็นเกม Xbox นะครับ ผมเนี่ยพีตัวธรรมดาไปนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมเล่นช้ากว่าเขานะครับ ก็คือผมได้เล่นก็เมื่อวานวันที่ 11 นั่นเองนะครับ จากที่ลองเล่นมาแล้วคือมันมากนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งโหมดเนื้อเรื่องทั้งโหมดต่อสู้นะครับผมต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นต่อสู้ออนไลน์ได้นะครับ ต่อสู้ออนไลน์ได้ หรือจะเล่นแบบออฟไลน์ที่แบบ อย่างเราอยากเล่นกับเพื่อนแบบเพื่อนมาบ้านเงี้ย เอาจอยมาเพื่อนนะเสียบเข้าเครื่องเรานะครับ ก็จะสามารถ2คนต่อ1เครื่องอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวพามาดู การเล่นของมันแล้วกันนะครับ ว่าแบบเอ้ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเลือกด่าก่อนนะเอาด่าอะไรดี นี่ศึกประชันพลังเลยแล้วกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาคุณดูตัวละครนะครับ ว่าตัวละครเยอะไหมนะครับ แต่ผมก็จะสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครเนี่ยถ้าเทียบกับภาคเก่าเนี่ย มันก็ แบบ ไม่ครบเท่าภาคเก่าไม่ครบเท่าภาคเก่า แต่ว่าภาคนี้ก็ยอมรับเลยว่า มันทำดีมาก มันก็มีเยอะนะครับ มันก็มีเยอะ แต่ว่าอนาคตเนี่ยมีอัปเดตเท่าภาคเก่าแน่นอนนะ เพราะว่ามันมี DLC ด้วยนะ จากที่ผมไปสืบๆมานะครับ จริง จากที่ผมไปสืบๆมา มีครับ มี
全力で生かしてもらうぜ。
เดี๋ยวจะลองเล่นแบบว่า สั้นๆให้คนดูได้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับ คนนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง PVP ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง PVP ดูครับผม เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับ
さあやろうぜ。
มาไม่ต้องตัดหรอก <laughs> ตัดทำไม เพราะมันกดเล่นได้เลยเนี่ยโคตรเจ๋งอ่ะไม่ต้องมารอโหลดเพราะเล่นได้เลยครับ
オラの前で悪さすんな。
ความเจ๋งของนักบอลภาคนี้นี่ครับมีซับไทยและแปลดีด้วยนะ
壮大な復讐の物語、
เป็นซับไทยนะครับ
いよいよクライマックスというわけですね。
มาเลยฟิเซอร์นะซ้อมกระบอกให้คนดูดูก่อนเร็วมาช่วยกัน เร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่บอทก็โหดนะ แล้วผมก็เล่นดราก้อนบอลไม่เก่งหรอก <laughs> ผมก็เล่นดราก้อนบอลไม่เก่งนะ เนี่ยกดเหมือนเดิมจริงๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรฟิเซอร์ อะไรอะไร นี่ปล่อยขึ้นเต่าครับเห็นไหมยังเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเฮ้ยลงไปก่อนอย่าพึ่งแป๊บนึงขอชาร์จก่อนเฮ้ยเดี๋ยว แล้วจะใช้ท่าให้คนดูดู เอาพิเซอร์มันไปไกลๆก่อนนะ นี่ใช้ท่า เอาเรียบร้อยโอ้โหมันกันได้ มันกันได้ มันกันได้มันกันได้เหมือนสี่ทนได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับล่วงไปแล้วครับ ไปออกนอกหนามไปน้อง <laughs> เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ ลองใช้ท่าดูก่อนเฮ้ย บอทไม่ให้ความร่วมมือบอทไม่ให้ความร่วม มือบอทไม่ให้ความร่วมมือนะ บอทไม่ให้ความร่วมมือ เวียงไป เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายใหญ่แล้วกันนะครับเมื่อกี้ท่าไม่ตายเล็ก เดี๋ยวท่าใหญ่ มาครับ แบ่งพลังให้ฉันด้วยเถิดมาแล้ว คือเอ้ยไม่ใช่มันกินจะมาคืนเต่าได้ไงนายสุดยอดจริงๆ พยายามได้ดีมากซับดีมากอ่ะจริงก็ชอบเลยเหมือนดูการ์ตูนไปด้วยจริงๆแต่ว่า <laughs> เอาแล้วนะจอมันโบโอ้โหมาแปลงร่าง มาครับ เดี๋ยวแปลงร่างก็ดูแป๊บนึง ใส่กูใหญ่เลย นี่ แปลงร่างดูครับ โคตรเท่ เท่จริง นะครับ นี่พลังคลื่น เต่า นี่ไง เต็มๆจะไปไหนจ๊ะเรียบร้อยครับ นี่ครับ ชอบมากเลยเมื่อกี้คือถ้าไม่ตายใหญ่นะคนดู เดี๋ยวเราแปลงร่าง ไปทีละขั้นแล้วกัน นะครับก่อนที่เราจะไปเล่น กับคน อันนี้ซุปเปอร์ไซยาขั้น2ครับ พลังขึ้นเต่าของ ซุปเปอร์ไซยา2กด ช้าธรรมดาคือมัน warp เอาเหรอเจ๋งว่าถ้าภาคเก่าถ้าผมจำไม่ผิดไม่น่าจะ warp เลยนะ นี่ครับ คือ combo มันโอ้โห นี่
さっさとやろうぜ。
รีบๆลงมือกันเถอะ โคตรเท่ร่าง3โคตรเท่ โอ้โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยว แหมบอทให้ความร่วมมือหน่อยครับ บอทให้ความร่วมมือหน่อยครับ
やらなきゃ誰がやる。
นี่ครับมังกรกินหมี่ <laughs> นี่โอ้โหโคตรอลัง บอกเลยว่าอลังสุดๆเรียบร้อยอ่ะโอเคก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาคนดูไปดูโหมด PVP นะครับจะไปดูการเล่นออนไลน์ดูซิว่ามันจะดุเดือดแค่ไหนนะครับผมไปครับนะอันนี้ก็เดี๋ยว กำลัง ค้นหาผู้เล่นนะครับฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับระหว่างนี้เราก็ซัดกับบอทรอไปก่อนแล้วกันนะครับ มาลองเล่นระบบออนไลน์ให้คนดูได้ดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ มาซ้อมบอทรอ <laughs> ซ้อมบอทรอไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่านี่ผมก็กดเล่นแบบมั่วๆนะจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบมันเท่าไหร่หรอกจริง โอ้ยเจอแล้วอ่ะ ไปดูกัน มาแล้วมาแล้ว เจอแล้วครับนี่ โอ้โห <laughs> โอ้ยตายโดนคน
オラが相手だ。全力でぶつかれんな。
โดนซ้อมแน่นอน จัดเต็มเลยนะพี่
ああ、いい戦いになりそうだ。
เรียบร้อยเจอกับโงกุล UI ครับเจอกับโกคู UI มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่อุ้ยโอ้ น่าสนใจ
攻撃してきてもいい。
มาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มาเลย เฮ้ยโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้โห มาแปลงร่างก่อน <laughs> เอาท่าเอาท่า นะครับไม่มีอะไร เฮ้ย
強さの先にある。
โอ้ เอาบ้างเว้ย โอ้ย โอ้โหเอาจัด เฮ้ยเดี๋ยวทำไม่ตายเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห ของจริง ผมดูครับขอจริงแล้วนะครับบอกเลยว่า งานเข้าแล้วผม โอ้โหเอาแล้วว่ะ เปิดก่อนได้ปูดปะเนี่ย อืมอืม อืม โอ้โหเอาจัด นายนี่เก่งจริงๆเลยนะ โกคูออต้าสติง นายนี่เก่งจริงๆเลย โอ้โหอยากใช้ทำให้ตายบ้างจัง
気合い入れっぞ。
この力。
ดูดิว่าจะหลบได้ไหม <laughs> ไม่ได้ใช้ทริคภาคเก่าๆเลยนะ <laughs> แต่เล่นกับคนนี่น่าจะหลบได้อยู่แล้วนะครับ หลบไม่ได้ทิปอะอู้หลบไม่ได้เว้ย <laughs> เบี่ยงเบนความสนใจเลยปล่อยคีธรรมดาไปนะครับเจอพลังขึ้นเต่า ก็เดี๋ยวย้ำช้าเหรอไหน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่มันจะกลับร่างจะเปลี่ยนตัวโอ้ my god <laughs> ชิบหายแล้วอุ้ย โอ้โหจริงๆมันมีท่าเยอะแยะเลยนะแต่ว่าผมพูดตรงๆเลยว่าใช้ไม่เป็นครับผมก็ล่วงไปนะครับ โกคูล่วงไปเบจิต้ามาเลยครับ ไม่ดีเอ้ย น่าสนใจด้วยเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืม อืมอืมอืม อ่ะ เดือด <laughs> บอกเลยดูเดือดสุดๆ อืม อืม เฮ้ยโอ้โห อืม โอ้โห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 สบาย สบายมากเหรอโอ้โห <laughs> ดูครับอยู่ที่ตัวผู้เล่นจริงๆครับ ไม่ว่าตัวละครจะเป็นยังไง นี่ขนาดผมเป็นตัวอย่างเทพเฮ้ยเฮ้ยเอาคืนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาคืนเหรอ เอ้ยใช่หรือเปล่า เอาเดี๋ยวนะทำไมตัวละครไม่ล็อกโฟกัส เอาจัดเอาจัดพี่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้รอกันรอกัน <laughs> เขารอกัน มาเปลี่ยนตัวบ้างโอ้เอาตัวเดียวกันมาเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห มารอบนี้เขาน่าจะเอาคืนผมแน่นอนคนดู โอ้โหโอ้โห ชาร์จต่อเหรอ
ここからどけ。
มา หลบได้แน่นอนเลยอ่ะ พลังคือเตา สถานฟ้า กันได้ว่ะ ทางล่าง นี่ไง เอามั่งเว้ย เอามั่งเว้ย โอ้แพ้แน่เลยคนดูพูดตรง แพ้แน่นอนนี่เพิ่งกด PVP แล้วไอ้นั่นเลยนะ อุ้ยโอ้โห โอ้โหโดนสวนโดนสวน เอ้ยเอาจัดเอาแล้วว่ะ เฮ้ย โดนปะเนี่ย โอ้โดนต่อยก่อนปะเนี่ยโอเค ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้ใช้ละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โหเรียบร้อยหลับเลยครับ โอ้โหโอ้โห เอาจัดพี่ โอ้โหเรียบร้อยดูทรงแพ้ มาเลย พลิกจัดจัด <laughs> โอ้โห โคตรเดือดนะครับโอ้โหนี่ครับนี่คือการ PVP นะครับของเกม Dragon Ball นะครับอันนี้เจอกับคุณนะบอกไว้ก่อนนะคนจริงๆเนี่ยเอาเกือบล่วงเลยสุดยอดมากชื่ออะไรคุณซามูไรเหรอโอ้โหสุดยอดมากครับ เก่งเก่งเก่งสุดยอดโคตรเดือดแต่หลักๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบ PVP หรอกนะครับหลักๆเนี่ยผมจะเล่นแบบเนื้อเรื่องนะครับจะเล่นแบบเนื้อเรื่องนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันก็มีแบบเนื้อเรื่องด้วยนะแบบเนื้อเรื่องตามอนิเมะดราก้อนบอลเลยแต่ว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยคือสำหรับคนที่ดูดราก้อนบอลเนี่ยคือมันน่าสนใจมากนะมันจะเป็นเนื้อเรื่องแบบว่า what if อะครับแบบประมาณว่าก็คือปกติเนี่ยโงกุนเนี่ยจะแปลงร่างครั้งแรกนะตอนสู้กับฟรีเซอร์นะครับตอนสู้กับฟรีเซอร์ สู้กับฟรีเซอร์แบบแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าครั้งแรกอะเนาะตอนที่คุริลินตายนะครับแล้วก็แบบรู้ว่าเอ้ยคุริลินเนี่ยแม่งชุบชีวิตไม่ได้แล้วนะครับโงกุนเนี่ยก็แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยแต่ว่า อย่างเนื้อเรื่อง What If เนี่ยอย่างในเกมเนี่ยมันก็แบบคือมันเจ๋งตรงที่แบบว่าเอ้ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโงกุลเนี่ยนะครับแปลเป็นซุปเปอร์ไซยาครั้งแรกต่อสู้กับเบจิต้านะครับลิงยักษ์เบจิต้าคือแบบแม่งโคตรเจ๋งมากเลยคือเนื้อเรื่องแบบ เฮ้ยเจ๋งอะคือเจ๋งมากเลยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ย ทำคลิปแบบเนื้อเรื่องแบบเป็นตอนเป็นตอนเนี่ยถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะนะ ถ้ามีคนแบบอยากให้ผมทำเยอะนะผมทำเลยนะครับถ้าสนใจหรืออยากให้ผมทำคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเยอะๆเลยนะครับผมนะ
目を覚ませカカロット。楽しいぞ。サイヤ人の血が騒がんか。
เดี๋ยวผมเอาไปดูก่อนนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันก็สามารถปรับเสียงภาค
バカ言ってろ。
เป็นแบบว่าญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็ได้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบแบบอังกฤษมากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบของญี่ปุ่นเลยนะแต่แบบผมชอบเสียงอังกฤษมากกว่าตรงที่แบบไอ้งูกุลเสียงมันหล่ออะไรเสียงมันเท่ดีนะแหม
そんなことオラ死んだってから気になって
ฟังดูก็แอบใจเกเรนะเนี่ยเป็นแบบเนื้อเรื่องนะ
後ろにいるの
เนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคุณไม่เคยดูดราก้อนบอลมาเนี่ยมันผมพูดตรงๆนะมันคือแบบเนื้อเรื่อง skip มากอ่ะคือแบบว่า
あの尻尾は何だ。
<coughs> เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบ
サイヤ人の血を引いてる証拠じゃない。
ข้ามมาเอาเรื่องเลยนะครับแต่ถ้าคนเคยดูดราก้อนบอลมามันก็รู้ๆกันอยู่แล้วอ่ะ
父親のお前がなかなか聞き分けが悪いんじゃ。
แต่ว่าตรงเนื้อเรื่อง What If นะ cutscene เนี่ยจะดีมากครับ
ちょっと息子を貸してもらうとするか。
จะ cutscene จะเยอะหน่อยนะครับ
近寄ってみろ。
แต่เป็นเนื้อเรื่องหลักที่แบบที่ในการ์ตูนในอนิเมะมันก็มีอยู่แล้วมันก็แบบ อันนี้ก็ยังแบบมันข้ามๆหน่อยนะครับ เวลาเล่นไปพักหนึ่งอ่ะเกมมันก็จะแบบ อยู่ๆมันก็จะตัดแบบว่าเอ้ยแบบยังไม่ตายเลยไอ้ HP ฝั่งตรงข้ามมันยังไม่หมดเลยอะไร
とよ、
มันเกิดอะไรขึ้นมันก็แบบ
子供は預かっておる。
มันก็จะแบบว่าตัดเข้าในเรื่องอ่ะประมาณนี้เห็นไหม
明日までにこの星の人間を100人殺してここに、もちろん
เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ
死体がなければ
ถ้าไม่มี กองศพอยู่ตรงนี้
この息子は死ぬことに。
ลูกชายแกต้องตายแน่ๆแหละไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ
明日を
ว้าคุณพ่อ ไปแล้วแม่งเอาลูกกูไปแล้ว คุณนายต้องตามไปนะเพื่อน โกฮัง ก็ประมาณนี้นะ <laughs> อยากให้ผมพากย์รอบหน้าหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้ผมแบบทำในเรื่องแบบเป็นตอนๆเป็น part ผมทำไม่ได้นะผมบอกเลยผมติดเกมดราก้อนบอลมากอะตอนนี้คือพูดตรงๆเลยแม่งโคตรติดเลยครับติดมากจริงๆนะครับก็ เนื้อเรื่องมันก็จะตามประมาณว่าแบบเฮ้ย ตามในการ์ตูนเนาะก็ประมาณว่าตามในเมะเนาะก็ประมาณว่า
おめえ、
พิกโกโลจะมาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับมันก็จะมีแบบว่าให้เลือกนะว่าแบบเราจะร่วมมือกับพิกโกโลไหมนะครับเราจะไปกับพิกโกโลหรือเปล่าหรือจะไปคนเดียวก็คือถ้าตามปกติเนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะไปกับพิกโกโลเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไปคนเดียวเนี่ยนะครับก็ แน่นอนนะครับว่าเราก็ไปสู้กับลาดิสนะครับคือพี่ของโงกุลนะที่เป็นตัวร้ายเลยนะครับ ก็จะไปคนเดียวเลยแต่มันไม่ไปคนเดียวหรอกผมก็ลองเล่นมาหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ไปกับคูริลิน ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคลิปก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่โงกุลอย่างเดียวนะ มันก็มีเบจิต้านะครับ มีซุนกูฮังนะครับมีพิโกโลนะครับ มีฟรีเซอร์นะครับ แล้วมีโกคูแบ็กนะครับ เอาจริงๆนี่ผมอยากเล่นโกคูแบ็กมากเลย แต่ก็อยากเก็บในเรื่องตัวอื่นไว้ให้หมดนะครับ แล้วค่อยไปเล่นโกคูแบ็กนะครับเอาจริงๆชอบโกคูแบ็กมากเลยนะผมอะ <laughs> มันดูเท่ดีนะครับ ก็นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะก็คือมันมีหลายโหมดนะ คือใส่ใจมากเลยแบบสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนดราก้อนบอลนี่ต้องชอบแน่นอนครับจริงๆนะครับ โอเคนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm